ขอบใจนะแม่หนู ขอให้เจริญเจริญนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะป้า ฉันแค่แลกเงินเฉยๆอะ
ทำบุญทำทานกับคนยากไร้นะจ๊ะแม่หนู
ป้าจ๊ะ เดี๋ยวฉันมานะจ๊ะ นี่จ้ะป้า ค่าชั่งน้ำหนัก
ขอบใจนะแม่หนู ขอบใจจริงๆ ป้าไม่คิดเลยว่าแม่หนูจะทำอะไรแบบนี้
ป้าจ๊ะ เครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยหนูซื้อให้ป้านะจ๊ะ มันอาจจะช่วยป้าได้ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ
หนูนี่นอกจากจะจิตใจดีแล้ว ยังมีความคิดสร้างสรรค์อีก ป้าขอให้ชีวิตหนูนะประสบความสำเร็จนะจ๊ะ
จ้ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะจ๊ะป้า วันเนี้ยฉันทำงานวันแรกด้วยอ่ะ ป้าช่วยอวยพรให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
งั้นก็ป้าก็ขอให้แม่หนูชีวิตราบรื่น ไม่มีอะไรติดขัดนะจ๊ะ
ขอบคุณนะจ๊ะป้า
จ้า
ฉันไปแล้วนะ
จ้า
โหป้าไอเดียดีนะเนี่ย ดีกว่าขอทานเฉยๆรู้จักหาอะไรมาแลกเปลี่ยน
จ้า
ค่าชั่งน้ำหนักเท่าไหร่อะป้า
แล้วแต่จะให้จ้า
งั้น20นะครับผม
จ้า ขอบใจนะจ้าพ่อหนุ่ม
เท่าไหร่จ๊ะป้า
แล้วแต่จะให้จ้า ขอบใจจ้า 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 ขอบใจจ้า
ผมยินดีกับพนักงานใหม่ทั้งสองคนนะครับ พวกคุณสองคนเป็นคนที่ผมมองเห็นว่าจะนำพาบริษัทเติบโตขึ้นไปได้ ยังไงก็ขอให้พวกคุณสองคนทำงานที่นี่อย่างมีความสุขนะครับ
ขอบคุณนะคะท่านประธาน
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ในอนาคตถ้าพวกคุณคนใดคนหนึ่งทำผลงานดี ก็จะมีสิทธิ์เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการของบริษัทนี้ครับ
จริงเหรอคะท่านประธาน
ที่ผมพูดอ่ะเพราะว่าผมมองเห็นแววพวกคุณสองคน ผมไม่โกหกหรอก
งั้นท่านประธานเนี่ยก็เชื่อใจฉันได้เลยนะคะ เพราะว่าฉันเนี่ยจะตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถเพื่อบริษัทของท่านประธานค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับ งั้นผมขอตัวไปประชุมก่อน เชิญพวกคุณเริ่มงานกันได้เลยนะครับ
ยิ้มอย่างกะจะได้เป็นผู้จัดการแล้วยังไงอย่างนั้นแหละ ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ ว่ายังไงบริษัทก็ต้องเลือกฉัน
นี่เพิ่งเริ่มงานวันแรก ออกตัวแรงไประวังจะแหกโค้งนะ
ที่ฉันพูดเนี่ยก็เพราะว่าฉันมั่นใจ ฉันทั้งสาวกว่า สวยกว่า ยังไงเขาก็ต้องเลือกฉันอย่าง
<laughs> มันก็ไม่เกี่ยวหรอก เรื่องความสามารถเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับความสาว มันเกี่ยวกับว่าใครทำผลงานได้ออกมาดีกว่ากันมากกว่า
คอยดูนะ ปากเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ระวังนะถ้าฉันได้เป็นผู้จัดการเมื่อไหร่ ฉันจะไล่เธอออกคนแรกเลย
เริ่มงานวันแรกก็ตั้งตนเป็นศัตรูซะละ
นี่คือร้านกาแฟที่ผมอยากให้พวกคุณน่ะไปติดต่อเพื่อลงทุน
ชื่อร้านไม่คุ้นเลยนะคะ ดูไม่ติดตลาดอะค่ะ ทำไมท่านประธานไม่ไปลงทุนกับร้านกาแฟที่มันดังๆ แล้วก็ติดตลาดหน่อยล่ะคะ
ถึงร้านกาแฟร้านเนี้ยจะเป็นร้านเล็กๆนะ แต่รสชาติและการใส่ใจอ่ะเขาพิถีพิถันกว่าร้านอื่น ผมมั่นใจว่าถ้าร้านนี้มีเงินลงทุนดีๆอ่ะร้านนี้ต้องไปได้ไกลแน่ๆ
แล้วเขาจะยอมร่วมลงทุนกับเราเหรอคะท่านประธาน
นั่นมันเป็นหน้าที่ของพวกคุณสองคนที่ต้องไปโน้มน้าวใจของเจ้าของร้านให้มาร่วมลงทุน ที่สำคัญถ้าใครคนใดคนหนึ่งโน้มน้าวใจเจ้าของร้านให้มาร่วมลงทุนกับเราได้ ผมจะให้รางวัลคนนั้นด้วยการเลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการบริษัท
จริงเหรอคะท่านประธาน
จริงเหรอคะท่านประธาน
โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ ถ้าพวกคุณทำได้ ผมก็รักษาคำพูดเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ไปกันได้แล้ว ผมให้รถตู้มารอพวกคุณละ
ค่ะ
โอ้ยหลบหลบ
อะไรของเธอเนี่ยกี้
ใครใช้พี่ชักช้าล่ะ
ชักช้าอะไรร้านกาแฟมันก็อยู่แค่นี้เอง
นี่ ฉันจะบอกพี่ตรงนี้เลยนะ พี่อย่าคิดนะว่าพี่จะได้เลื่อนขั้นผู้จัดการอะ
อ๋อที่เธอทำแบบเนี้ยเพราะว่ากลัวว่าฉันเนี่ยจะได้เลื่อนขั้นแซงหน้าเธอว่างั้น
ใครกลัว ฉันไม่ได้กลัว ฉันมั่นใจในฝีมือตัวเองอย่า
ฉันก็มั่นใจในฝีมือตัวเองเหมือนกันว่าฉันเนี่ยก็มีดีไม่น้อยไปกว่าเธอ
ถ้ามั่นใจเนี่ยงั้นเราลองมาแข่งกันไหมเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเข้าไปก่อนแล้วพี่ก็เข้าไปทีหลัง
ได้ จะเอาแบบนั้นก็ได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเธอเข้าไปก่อนเลยฉันจะยืนรออยู่ตรงนี้
นี่ป้า เจ้าของร้านอยู่ไหม เรียกเจ้าของร้านมาคุยกับฉันหน่อยสิ
ป้านี่แหละ เจ้าของร้าน
เออ ป้าหน้าคุ้นๆนะคะ เหมือนเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน แต่นึกยังไงเนี่ยฉันก็นึกไม่ออก สงสัยฉันจำผิดคนนะจ๊ะ
ป้าจำได้ดีเลยแหละค่ะ ว่าหนูเป็นใคร ขอบใจนะแม่หนู ขอให้เจริญเจริญนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะป้า ฉันแค่แลกเงินเฉยๆอะ
ป้าคะ ฉันขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ ฉันมาจากบริษัท SKF มาติดต่อขอลงทุนกับร้านกาแฟป้า ร้านกาแฟเล็กๆแบบเนี้ยมีบริษัทใหญ่เข้ามาขอลงทุนด้วยเนี่ย ป้าอย่าปฏิเสธเลยนะคะ
ไม่ค่ะ ป้าขอปฏิเสธ
นี่ป้า ปฏิเสธเร็วไปไหม ป้าลองคิดดูดีๆนะ ร้านกาแฟเล็กๆแบบป้าเหรอ คิดเหรอว่าจะไปรอดอะ ถ้ามีร้านใหญ่ๆผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเนี่ย สักพักร้านป้าก็เจ๊งละ
มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะ ว่าร้านป้าน่ะจะเล็กหรือจะใหญ่ มันเกี่ยวแต่ว่าใครมาคุยกับป้าต่างหาก
ป้าพูดแบบนี้หมายความว่าไง
กลับไปเถอะค่ะคุณ ป้าไม่อยากคุยกับคุณหรอกค่ะ
ตาพี่แล้ว แต่พี่อย่าคิดนะว่าพี่จะทำสำเร็จอะขนาดฉันเนี่ยยังโดนป้าไล่ออกมาเลยแล้วพี่จะเหลือเหรอ
ของแบบเนี้ยมันอยู่ที่วิธีการพูดจ้ะ ไปก่อนนะ ป้าคะเอา black coffee แก้วหนึ่งค่ะ
หนู
เอ้าป้า
หนูจริงๆด้วย
ป้าจำหนูได้ด้วยเหรอคะ
จำได้ป้าไม่มีวันลืมหนูแน่นอน
แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะป้าอย่าบอกนะคะว่าป้าเป็นเจ้าของร้านกาแฟนี้
ใช่จ้ะป้าเป็นเจ้าของร้านกาแฟนี้ก็เพราะเครื่องชั่งน้ำหนักที่หนูซื้อให้ป้าเมื่อ2 ปีก่อนที่แล้วนะ มันทำให้ป้ามีเงินเก็บจนเปิดร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเองอะ ป้ามีวันนี้ได้ก็เพราะหนูเลยนะ
โห หนูไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าร้านกาแฟที่บริษัทหนูส่งให้มาติดต่องานเนี่ยจะเป็นร้านกาแฟของป้าหนูดีใจด้วยนะคะต่อไปเนี้ยป้าก็ไม่ต้องลำบากเหมือนเดิมแล้ว
เดี๋ยวนะ บริษัทส่งให้หนูมาติดต่องานอะไรเหรอ
อ๋อบริษัทส่งให้หนูเนี่ยมาเจรจาขอร่วมลงทุนกับร้านกาแฟป้านะคะ
หนูมากับผู้หญิงคนเมื่อตะกี้เนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราสองคนไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ละค่ะป้า กี้อ่ะเขาตั้งตัวเป็นศัตรูกับหนูตั้งแต่เข้ามาทำงานวันแรก ทุกวันเนี้ยก็ยังทำตัวเป็นคู่แข่งกันมาตลอดอะค่ะตอนนี้กำลังชิงตำแหน่งผู้จัดการบริษัทอยู่อะค่ะป้า
โห นี่หนูกำลังจะได้เป็นผู้จัดการบริษัทเหรอ
ยังหรอกค่ะป้าหนูต้องทำโปรเจกต์เนี้ยให้สำเร็จก่อน ถ้าเกิดว่าหนูเนี่ยสามารถพูดให้เจ้าของร้านกาแฟเนี่ยยอมร่วมลงทุนกับบริษัทหนูได้เนี่ยท่านประธานเนี่ยก็จะเลื่อนตำแหน่งให้หนูขึ้นเป็นผู้จัดการบริษัทค่ะ
งั้นตกลง ป้าจะร่วมลงทุนกับบริษัทหนู
ป้าไม่คิดก่อนเหรอคะ
ไม่จำเป็นหรอกป้ามีวันนี้ได้ก็เพราะหนู การที่ป้าตอบตกลง แล้วจะทำให้หนูมีชีวิตที่ดีขึ้น ป้าก็จะถือว่าป้าได้ตอบแทนบุญคุณที่หนูเคยช่วยป้าเมื่อ2 ปีก่อนน่ะ หนูไปบอกท่านประธานหนูเลยนะว่าป้าตอบตกลง
ป้า
ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจนะครับป้า
ยินดีเช่นกันค่ะ ทีแรกอ่ะฉันก็จะปฏิเสธเหมือนกันแต่พนักงานของคุณทำให้ฉันต้องตอบตกลง
ขอบคุณแอน ที่ปิดดีลโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัทเราได้
ขอบคุณค่ะท่านประธานแล้วก็ต้องขอบคุณป้าด้วยนะคะที่ตอบตกลง
ป้าต้องตกลงอยู่แล้ว
ตามที่ผมสัญญาไว้ คุณทำให้เจ้าของร้านมาร่วมลงทุนกับบริษัทเรา ผมขอมอบรางวัลให้คุณ โดยการเลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการบริษัท
ขอบคุณมากนะคะท่านประธานขอบคุณค่ะ
กี้เขาคงผิดหวังที่ผมไม่เลือกเขา แต่ก็ช่างเขาเถอะ เดี๋ยวเขาก็คงหาย ยินดีด้วยนะครับแอน
ค่ะ
ป้าดีใจด้วยนะแอน
ขอบคุณป้ามากนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณป้าหรอก หนูช่วยป้า ป้าก็ช่วยหนู
ฮัลโหลค่ะแม่ว่าไงคะ ต้องใช้เงินเหรอคะ หนูบอกแม่แล้วไงคะว่าเงินเดือนหนูยังไม่ออกเลยอะ เอางี้นะแม่ ไว้เงินเดือนหนูออกเมื่อไหร่อะหนูจะรีบโอนไปให้แม่นะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แค่นี้ก่อนนะแม่
คุณแอนครับ คุณแอนดูนี่สิครับนางบิวเนี่ยขโมยเงินคุณแอนไปจริงๆด้วยอ่ะ
บิว นี่เธอขโมยเงินฉันเหรอ
ไม่ใช่นะคะคุณแอนคือฉันไม่รู้เลยค่ะว่าเงินมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอะค่ะ
ปากแข็งซะด้วยครับ หลักฐานชัดเจนขนาดนี้ยังกล้าปฏิเสธอีกอะ
บิว เสียแรงนะ ที่ฉันไว้ใจเธอ ฉันจะแจ้งตำรวจจับเธอ
ไม่นะคะคุณแอน
เฮ้ย มือถือฉัน เอามานะ เอามานะ นั่นเด็กบ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย
ที่หนูเอาโทรศัพท์พี่มาเพราะหนูอยากคุยกับพี่ค่ะ
อยากคุยกับฉัน ทำไมอ่ะ
พี่อย่าหลงเชื่อผู้ชายคนนั้นนะคะ คนที่ขโมยเงินของพี่คือผู้ชายคนนั้นค่ะ
อะไรนะ
เขาต้องการจะใส่ร้ายผู้หญิงคนนั้นค่ะ
ฮัลโหล อ๋อ ใช่ เงินอยู่ที่ฉันนี่แหละ อือฮึ ได้จ้า อืม โอเค ได้จ้า อืม เดี๋ยวฉันเอาเงินไปเข้าธนาคารให้นะ แต่ว่าขอทำงานก่อนแป๊บนึง บาย
นางบิว แกเสร็จฉันแน่
แต่ว่าที่หนูเล่ามาเนี่ยมันไม่มีหลักฐานอ่ะ หนูจะให้ฉันเชื่อหนูได้ยังไงจ๊ะ
แล้วพี่ยอมรับไหมล่ะคะ ว่าพี่ทิ้งกระเป๋าเงินไว้ในรถ
เออ คือ
ก่อนที่พี่จะจับพี่สาวคนนั้น พี่ลองหาหลักฐานเพิ่มดูดีกว่าไหมคะ อย่าปล่อยให้คนดีๆต้องโดนใส่ร้ายค่ะ
จ้ะ ฉันโทรแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้ว และเขาเนี่ยก็กำลังจะมาเก็บหลักฐานที่นี่
อ๋อทำไมต้องเก็บหลักฐานด้วยครับ หลักฐานก็เห็นอยู่ชัดๆแต่ว่านางบิวเป็นคนขโมยไปอ่ะ
นายเบ กระเป๋าเงินของฉันเนี่ยมันไม่มีขานะ มันจะเดินมาที่นี่เองได้ยังไง ฮะนอกจากจะมีคนเนี่ยหยิบมันไป และลายนิ้วมือของคนนั้นเนี่ยมันก็ติดอยู่ที่กระเป๋าไง เบแกวิ่งหนีทำไม
คุณแอนครับอย่าเรียกตำรวจมาจับผมเลยนะครับคุณแอน
เบ นี่แกยอมรับแล้วใช่ไหมว่าแกเป็นคนใส่ร้ายฉันอะ
แกทำแบบนี้ทำไมฮะพูดมาให้หมดเลยนะไม่อย่างนั้นเนี่ยฉันจะจับแกเนี่ยส่งให้ตำรวจ
ไม่นะครับคุณแอนไม่เอานะครับ ก็ร้องนะครับ นี่บอกเลยกูเกิดแล้วงานนี้เอาบวกดีวะเอาดีเอาดี ป้อมแหกป้อมแหก
นี่เบแขกเต็มร้านเลยอ่ะคนอื่นมาทำงานกันงกๆแกนั่งเล่นเกมแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยแกรีบกลับเข้าไปทำงานเลยนะไม่งั้นวันนี้แกไม่ต้องได้ค่าแรง
โอ้แป้งเฮ้ยคิดว่าเป็นหัวหน้าแล้วจะอวดเบ่งกับใครก็ได้เหรอฮะคอยดูนะ จะเล่นงานแกคืน กำลังมันเลย เฮ้ยของดีทั้งนั้นเลยเว้ย เฮ้ย นี่มันเนื้อเกรดพรีเมียมนี่หว่า อยากกินมานานแล้ว เฮ้ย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  นี่มันไส้กรอกเยอรมันนี่หว่า โอ้ย
เบ ทำแบบนี้อีกแล้วนะ ถ้ายังไม่เลิกทำฉันจะฟ้องคุณแอนเอาของเก็บเข้าที่เดิมอย่างนี้เลย
จ้องจับผิดแต่ฉันคนเดียวอ่ะ คอยดูนะได้เห็นดีกันแน่
แกก็เลยคิดแก้แค้นบิว วางแผนใส่ร้ายบิวอย่างนั้นเหรอฮะ ทั้งที่สิ่งที่บิวเขาทำเนี่ยคือสิ่งที่ถูกต้อง แกรู้ไหมถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้เนี่ยไม่มาบอกฉันเนี่ย บิวอาจจะโดนดำเนินคดีไปแล้วก็ได้อาจจะหมดอนาคตไปแล้วก็ได้ ฉันไม่จับแกส่งตำรวจก็ได้ แต่แกเนี่ยจะทำงานที่ร้านฉันอีกต่อไปไม่ได้
คุณแอนครับไม่เอานะครับอย่าไล่ผมออกเลยนะครับให้ผมทำงานที่นี่เถอะนะครับ
เสียใจด้วยนะไอ้เบแล้วฉันเนี่ยก็จะส่งจดหมายให้ผู้ประกอบการคนอื่นๆเรื่องที่แกทำ
ไม่นะครับคุณแอนอย่างนี้ผมก็หางานทำไม่ได้สิครับคุณแอนก็ร้องแล้วครับอย่าเลย
หรือว่าจะให้ฉันดำเนินคดีกับแกล่ะฮะ
ไม่เอาครับไม่เอา
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแกก็ไปซะ แล้วก็อย่าโผล่หน้ามาที่นี่อีกถ้าเกิดว่าแกเนี่ยมาหาเรื่องคนที่ร้านฉันอีกนะครั้งหน้าเนี่ยคุกสถานเดียวไปซะ บิว ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ ฉันเกือบเสียคนดีๆแบบเธอไปแล้วอ่ะ แล้วเธอเนี่ยก็ต้องขอบใจเด็กคนนี้ด้วยที่เสี่ยงชีวิตช่วยเธอ
พี่ขอบคุณหนูมากเลยนะ
ไม่ต้องขอบคุณหนูหรอกค่ะ พี่ให้ข้าวหนูกินทุกวัน หนูก็ต้องตอบแทนพี่สิคะ หมามันยังรู้จักรู้คุณคนให้ข้าวเลยค่ะ หนูไม่ใช่หมาหนูก็ต้องหาวิธีตอบแทนพี่สิคะ
หนูนี่พูดจาดีแล้วก็ช่างพูดซะด้วย เอาแบบนี้ถ้าหนูไม่มีที่ไปเนี่ยอยากมาอยู่กับฉันไหมจ๊ะ
คุณแอนคะแต่เราจ้างเด็กทำงานไม่ได้นะคะ
อืมฉันว่านะ มันต้องมีวิธีหาทางช่วยเหลือเด็กดีๆแบบนี้สิ เอาแบบนี้ฉันขอเวลาศึกษาด้านกฎหมายอีกนิดนึง ระหว่างเนี้ยหนูก็พักอยู่ที่นี่กับฉันก่อนเนาะ บิวเดี๋ยวเธอเนี่ยหาเสื้อผ้าแล้วก็ที่นอนอาหารสามมื้อให้เด็กด้วยนะ
ได้เลยค่ะคุณแอน
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พวกคุณสองคนใจดีมากเลยค่ะ
มากอดกันดีกว่าเนาะ <laughs> กอดพี่บิวด้วย